สวัสดีนะคะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ Mae Tum Channel พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงที่วัดพนัญเชิงนะคะ นี่ เรือมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูเรือกันดีกว่า <laughs> ดูเรือดีกว่าสวยกว่าแม่ตุ้มนะ <laughs> ชมเรือ มาแล้วนะคะ แสงจะน้อยหน่อยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เรือวิ่งมาแล้วนะคะ เรือวิ่งมาจาก นครหลวงค่ะท่านผู้ชมบ่อโพงนครหลวงนะคะบรรทุกสินค้ามาเต็มลำเรือเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเรือมากี่เรือโป๊ะ แสงมืดมากเลยครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะท่านผู้ชม ฝนมาค่ะ ชมขบวนเรือลากจูงกับแม่ตุ้ม หัวเรือลากสอจรัญเจริญทรัพย์นะคะท่านผู้ชม ดึงเรือโป๊ะมาโดยลำพังนะคะ ช่วงนี้ช่วงน้ำลงนะคะ เดี๋ยวตุ้มไม่ดูน้ำ ภาพเต็มๆเนี่ยหน้าวัดพนัญเชิงนะคะท่านผู้ชมดูระดับน้ำลงนะคะ น้ำลงขนาดนี้เลยค่ะ วันนี้ที่ตุ้มถ่ายวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 นะคะ ตอนช่วงน้ำท่วมนะคะท่านผู้ชมนี่เลยค่ะ ครึ่งลูกกงนี่เลยนะคะ ระดับลูกกงนี้เลยนะคะ ครึ่งนี้เลย แต่ดูตอนนี้ระดับน้ำนะคะท่านผู้ชม สิ้นเดือนพฤษภาคม 2566 ดูระดับน้ำนะคะ ดูน้ำก็ดูเรือไปด้วย
ลำ3ลำ4ลำ3ลำ4เก็บเลยครับและลำที่ลำเก็บเข้าไปในครับเหลือเหลือหนึ่งครับ
เสียงหัวเรือลากจูงประกาศไมโครโฟนนะคะ ประกาศไมโครโฟนคุยกับพี่เรือโป๊ะ หัวเรือลากจูงอยู่กลางแยกนะคะท่านผู้ชมสามแยก จะบอกน้ำวนก็ไม่ได้ว่าตอนนี้น้ำไม่วนเลยนะคะ ดูระดับน้ำนะคะท่านผู้ชม น้ำลงเยอะมาก น้ำขึ้นมาตอนนี้ช่วงน้ำลงกำลังลงนะคะ น้ำถ้าขึ้นมาก็ขึ้นได้มาไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมก็ได้แค่ประมาณตรงนี้
ลำ 40เก็บซ้ายเดียวเลยฮะขวานะเต็มอยู่แล้วเก็บซ้ายเดียวครับลำบวยฮะ
เสียงพี่กัปตันหัวเรือลากจูงบอกให้ เรือโป๊ะลำสุดท้าย ดึงเชือก เก็บเชือก เผาเชือกให้ตึงนะคะเพราะว่าวิ่งกันระยะยาวกว่าไปถึงจุดหมายปลายทางก็ น่าจะเช้าพรุ่งนี้วันนี้ วันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 2566 นะคะ ตอนนี้เวลาน่าจะ 9 นาฬิกาประมาณ 9 นาฬิกานะคะช่วงเช้า เรือโป๊ะลำสุดท้ายมีน้องหมาอยู่3ตัวนะคะวิ่งไปวิ่งมาสนุกสนาน มาเที่ยวอยุธยานะคะท่านผู้ชมมาไหว้พระเก้าวัดมาเที่ยววัดพนัญเชิงด้วยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเห็นไหมคะมาปล่อยปลา อยู่นะคะ นกกระยาง นกกระยางนกเยอะมากเลยค่ะหน้าท่านผู้ชมหน้าวัดพนัญเชิง ดูเรือต่อนะคะ เอาหมา3ตัว เอาอะไรเอ่ย เรือตรงท้ายด้วยนะคะสีเรือโป๊ะขบวนยาวๆนะคะท่านผู้ชม หัวเรือตรงท้ายประกาศไมโครโฟนคุยกับพี่เรือโป๊ะเช่นเดียวกันนะคะ เรือตรงท้ายก็สจรัญเจริญทรัพย์2นะคะ หัวเรือลากจูงลำเมื่อสักครู่เป็นสจรัญเจริญทรัพย์9นะคะท่านผู้ชม รับนักท่องเที่ยวผ่านมานะคะ เจอกันประจำกับลำนี้นะคะมาถ่ายอะไรเจอเรือรับนักท่องเที่ยวตลอด <laughs> วิ่งกันยาวๆนะคะท่านผู้ชมสี่เรือโป๊ะเรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะตอนนี้ก็เสี่ยงต่อการ เรือติดแห้งชาวเรือเรียกเรือติดแห้งแต่ส่วนตุ้มจะเรียกเรือติดลมนะคะท่านผู้ชม เก็บเชือกแล้วเรือตรงท้ายเก็บเชือกเลยนะคะถอดเชือกออกแล้วจะมาส่งแค่ณจุดนี้นะคะ อีกไม่กี่เดือนนะคะท่านผู้ชมน้ำก็จะขึ้นนะคะระดับน้ำก็จะขึ้นตุ้มก็จะมาไลฟ์สดช่วงน้ำขึ้นประมาณเดือนขออภัยค่ะประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะจะมาไลฟ์สดเรือเข้าแยกน้ำวนจุดนี้นะคะ จะพยายามมา ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมชมนะคะประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้ง ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามตุ้มช่วยกดติดตามตุ้มด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด วันที่ตุ้มมาไลฟ์สดนะคะตุ้มกำหนดวันไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตุ้มมีงานหลักอยู่ สะดวกตุ้มจะมานะคะจะพยายามมาให้ท่านผู้ชมชมขบวนเรือลากจูงเข้าแยกน้ำวนหรือแยกปรับเปลี่ยนจุดนี้นะคะจุดที่พี่หัวเรือลากกลับลำอยู่ เดี๋ยว ช่วงหน้าน้ำนะคะท่านผู้ชมตุ้มจะมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมชม จะได้เห็นการทำงานของพี่เรือ พี่กัปตันแล้วก็พี่เรือโป๊ะนะคะ เรือก็ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราเดินตามเรือกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ด้านทิศตะวันออกเดี๋ยวเราไป วนสักนิดไปทิศตะวันตก ตามเรือกันสักครู่ค่ะ เดินตามเรือกันสักครู่ ชมกันยาวๆสักนิดค่ะตอนนี้ เรือต้องรีบทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำจะเริ่มขึ้นแล้วฝนเริ่มตกแล้วนะคะท่านผู้ชม ตามทันไหม มีเรือหัวเรือลากจูงวิ่ง มาหนึ่งลำนะคะ BP8 TB8 นะคะท่านผู้ชม ตามเรือไม่ทันเรือไปนู่นแล้ว วิ่งไวมาก ชม พี่กัปตันลำนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวตุ้มจบคลิป ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม พี่กัปตัน เรือ TB8 เรือลำใหญ่มากค่ะเรือเริ่มทำงานรีบทำงานแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำขึ้นสูงมากๆเรือจะหยุดวิ่งนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ เดินตามเรือไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ยังเช้าอยู่เนาะแล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วยนักท่องเที่ยวยังไม่มาสักเท่าไหร่นะคะยังเงียบอยู่ปกติในแถวนี้ จะเยอะมากเลยนักท่องเที่ยว สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะ มาวัดพนัญเชิง มาไหว้พระ มาไหว้หลวงพ่อโตนะคะท่านผู้ชม ตุ้มขอจบคลิปเท่านี้แล้วนะคะกราบขอบคุณงามๆท่านผู้ชมทุกท่าน ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mae Tum Channel หน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณงามๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย Thank you my friend.